พามาชมคู่เอกหญิงในรายการครับวันนี้ ฝ่ายแดงกุหลาบเข็มเพชรโพไซครับ น้ำเงินนี่คือ น้องไม้สอพวงทองครับคู่นี้เดิมพันไปกับที่สองหมื่นบาทครับ ฝ่ายแดงนี่กุหลาบเข็มครับน้ำเงินนี่น้องไม้ ขึ้นมานี่เจียวจ้าวครับราคาต่อรองเจียวจ้าวครับ แดงนี่สุรินทร์ครับ จากมราชภัฏสุรินทร์น้ำเงินนี่จากบุรีรัมย์ครับ อาจารย์น้ำน้ำเงินนี่จากแถวบุรีรัมย์เนาะ น้ำเงินนี่อยู่บุรีรัมย์เนาะ ยกที่หนึ่งครับ เดิมพันสองหมื่นบาทครับคู่นี้
มาดูคู่นี้ครับสู้กันที่สองหมื่นเลยครับ
คู่นี้น่าจะเป็นมวยหญิงที่ สนุกอีกคู่หนึ่งนะครับ
แดงกุหลาบเข็มครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
เดี๋ยวนี้ไปเก็บตัวที่ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลนะครับ อยู่กับพวกบัลลังก์เพชรพวกหน้าสวนเพชรวิมลครับ นักมวยน้องไม้ครับอยู่กับเสียจันทร์ มีกัญญาสอพวงทองอ้าวเพชรกัญญาครับนี่มนุษย์เชียร์ครับน้ำเงิน โอ้ตัวนี้สองหมื่นครับ น่าน่าน่าสนใจอย่างยิ่งครับคู่นี้ครับ อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณครับ บนเวที ต้องขอบคุณ ป๋าพวง ขอบคุณเสียจันครับ นำสิ่งดีๆมา บอกมาให้กับทีมงานที่จัดได้ชมได้ลุ้นได้เชียร์ครับ เอาเลยครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคู่มวยคุณภาพครับ
คู่นี้ได้เสียนะครับคู่นี้ได้เสียถึงเงินนะครับ
กุหลาบเข็มนี่ถือว่าเป็นนักชกปาฏิหาริย์ครับ เป็นนักชกปาฏิหาริย์ครับกุหลาบเข็มแดง น้ำเงินนี่น้องไม้ครับ สุรินทร์เจอบุรีรัมย์คู่นี้ครับ เอาแล้วครับ ผู้บรรยายเชื่อว่า อรรถรสของวันนี้ต้องต้องมีแน่นอนครับคู่นี้ ดูกันที่สองหมื่นครับบนยกที่หนึ่ง คุณไปครับจอมโหดแจ้งมาแล้วที่หนึ่งพันนะครับ จอมโหดพักยกสามเก้ากับมณีแดงสิเสียสม ให้มณีแดงรับทราบนะครับเก็บมาครับ แล้วก็ย้อนยุคครับผู้ช่วยน้อยกับปลุกเสกพร้อมไหมครับ
หมดยกที่หนึ่งแดงต่อสามสองนะครับ แดงต่อสามสองครับหมดยกที่หนึ่ง
พี่หมวดชิดครับ ต่อปากต่อโหดมามาหาคู่ใหม่นะครับพี่หมวดชิด ที่ทางเสียสหโชคบอกว่าปลุกเสกยังมาไม่ถึงครับ ปลุกเสกยังมาไม่ถึงครับ
ไอ้สิเลยต่อยกันหมดนี่ <laughs> มวยเลยอีกห้าหกคู่เองนะครับ มวยย้อนยุคยังมาไม่ถึงเลย
วันนี้ต้องขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่สมบัติ นันทสอนนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านแสนกลาง แล้วก็ต้องขอบคุณคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วนะครับ
ราคามีสามสองมีห้าสี่ครับ
ท่าน ธีรศักดิ์กันยุตา
แล้วแต่ใครจะต่อได้ครับใครจะลองได้ครับ
นายก ที่มีวิสัยทัศน์ ที่สร้างอนาคตครับสร้างโดมอเนกประสงค์
แดงต่อสามสองนะครับ
ที่ บ้านแสนกลางแห่งนี้นะครับอนาคตเองก็
ห้าสี่สามสองรองนะครับ
ต้องอีกหลายๆนัดนะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านนายกสมนึกสังขาวนะครับวันนี้กลับมา เยือนถิ่นเกิดครับ สรุปต่อจากจอมโหดก็จะเป็นผู้ช่วยน้อยกับปลุกเสกแล้วก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับ นี่ครับคู่นี้นี่ ต้องต้องยอมรับนะครับน่าสนใจอย่างยิ่งครับนี่วันนี้เดือดออกบนสยามนะครับ ทีมงานพี่น้องสังเวียนนี่ทีมงานทัพยกเจ็ดเจ็ด ทีมงานตีนกปากห่างครับทีมงานสมพุทธานสปอร์ทีมงานหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์ นี่นำท่านมาที่บรรยากาศสดๆโดยอเนกประสงค์บ้านแสนกลางครับตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ผมระยานถึงมาจากมวยไหม
กรกฎาคมครับถือว่าเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับ คู่มวยหญิงครับแดงนี่เป็นกุหลาบเข็ม เพชรโพไซครับส่วนน้ำเงินนี่น้องไม้ เพชรประกายจันทร์ครับหรือว่าสองเพชรทองครับ โอ้สองหมื่นครับคู่นี้ครับลืมลืมครับเสียงเชียร์ครับ ประเภทเบอร์มวยเจ็ดมวย ถือว่าได้ลุ้นได้เชียร์เลยครับ เอา ทีมงานป๋าเจียบทีมงานคุณนายกับปุ๊กลุกครับมาลุ้นมาเชียร์ครับ ดูครับ
เสียงเชียร์ดังครับเสียงเชียร์ดังมากเลย
แข้ง คู่เอาลงแล้วลงล่างครับซ้ายลงมาดูใน ดูครับคู่นี้ไปซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลครับ อยู่กับบุรีครับ อ้าว ดูครับเสียตาเสียตาตาตาสด กุหลาบเข็มแดง น้ำลายน้ำเงินครับตัวเล็กที่สองครับโอ้
ใครไม่ได้ดูคู่นี้เสียดายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ดูครับ ท่านนายกครับ ท่านนายกครับพูดอะไรสักหน่อยครับแฟนมวยชอบเลยเกิดครับ
ฝากกดไลค์ด้วยครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ทักทาย คุณคนมวยสักแป๊บนึงครับท่านนายกครับ
เสียงเชียร์มวยต่อ
นี่ครับท่านธีรศักดิ์อธิดาครับเจ้าของพื้นที่
เอ้ย เสียงเชียร์มวยรองเอ้ย
ดูนะครับปรบมือกับท่านธีรศักดิ์อธิดาด้วยครับ
ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับผมคู่มวยมันๆนะครับอยากให้พี่น้องเราได้ชมกันนะครับ
ขอบคุณครับท่านสวัสดีแฟนคลับแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
เขาว่าเขาว่า
วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วและก็พี่น้องบ้านแสนกลางนะครับขอต้อนรับแฟนหมัดหมัดมวยและก็เซียน
กรรมการยิ้มเนี่ยครับว่า กรรมการยิ้มเนี่ยจริงเลย
ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาเดินทางมาให้กำลังใจกับมวยต้นกล้าวันนี้นะครับขอบคุณไปยังพี่ชายนะครับท่าน
เสื้อสีดำนี้คือเพชรกัญญาสอพวงทองนะครับ กำลังโด่งกำลังดังครับตอนนี้เพชร
สมฤทธิ์แสงขาวนะครับจากการเตือนใจวันนี้ขอบคุณท่านนายกธีรวัฒน์สดชื่นนะครับจากตำบลขอนแตกนะครับตัวตึงประจำอำเภอสังขะเรามีอยู่สี่ห้าตัวนะครับสำคัญที่สุดก็คือขอบคุณพี่น้องแฟนแฟนมวยทุกท่าน
เพชรกัญญา มวยมันครับมวยมันคู่นี้เดิมพันกันที่สองหมื่นนะครับ
ที่มาให้กำลังแรงใจนะครับ วันนี้ เป็นนัดอีกนัดหนึ่งนะครับหลังจากที่ เราเคยจัดที่พระแก้วเวทวันนั้นนะครับแล้วก็ได้รับความชื่นชมจากพี่น้องมานัดนี้ยิ่งพิสูจน์ได้เห็นครับแล้วโอกาสหน้าเราคงได้มีโอกาสเจอกันอีกครับเรียนเชิญ โฆษกสนามต่อเลยครับ
ขอบคุณท่านธีรศักดิ์อธิดานะครับสิบเจ็ดธันวาคมเจอกันแน่นอนครับ
ราคาห้าสี่นะครับ แดงต่อห้าสี่
ที่ น่าจะเป็นโรงเรียนพระแก้วนะครับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับแล้วก็
แดงต่อห้าสี่นะครับ
ต้องจัดมวยด้วยครับต้องจัดมวยด้วยเอานัดใหญ่เลยครับนี่ที่ปรึกษา ท่านนายกสมนึกนี่ไฟเขียวอยู่แล้วครับ มาดูยกสามเลยครับ แดงมีกุหลาบเข็มน้องไม้น้องไม้น้ำเงินครับ ไปดูยกสามครับน้องไม้ครับน้ำเงินนี่หักติดเลยครับ ดูว่าแทง
เสมอน้ำเงินแล้วครับเสมอน้ำเงินแล้ว
แทงจับแทงครับโอ้ขวาน้องไม้ทะเลาะทะเลาะโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับ มามา มานี่ครับ โอ้คู่มวยหญิงคุณภาพครับ หาดูยากครับ ผลงานของทีมบทที่อาจารย์โบสถ ดับติ้วอ้าวยกสามยกสาม พันธมิตรพันธมิตร วงการมวยอีสานใต้ครับ ถือว่ามีการแล้วอะไรครับช่วงนี้ครับ เสียงเชียร์เสียงเชียร์เสียงเชียร์ อู้สองหมื่นสองหมื่นครับ แดงกุหลาบเข็มครับ น้องไม้น้ำเงินครับ พยายามเปิดเกมครับน้องไม้
บรรยากาศตอนนี้
แต่น้ำเงินนี่ดูครับทีมงานเสือจับครับทีมงานเพชรประกายจับครับ
อื้ออึงเลยนะครับ
โอ้โหดูครับอ้าวโอ้โหแพ้แพ้โดนจับโดนจับโดนจับ โอ้ดูครับดูดูครับ สายตา อะไรหลายดวงอยู่จ้องไปที่บนเวทีครับ โอ้ถือว่าเป็นคู่เอกมวยหญิงคุณภาพครับสองคนครับ แดงกุหลาบเข็มน้ำเงินน้องไม้ นี่ยกสามแล้วครับยกที่สาม นี่แทงครับขวา กุหลาบเข็ม อ้าวซ้ายน้องไม้ หลุดโดนปัดครับดูหน่อยน้องไม้ครับ อ้าว พยายามที่จะ ชวนทะเลาะในครับน้องไม้ครับ โอ้หมดยกที่สามครับพี่น้องแฟนมวยครับตบมือให้กำลังใจทั้งคู่ครับ โอ้สนุกครับคู่นี้ครับ
สามยกผ่านไปครับถือว่าซ้อมมาดีทั้งคู่ครับยังไม่มีออกอาการหมดนะครับ
แจ้งไปถึงทีมงานทวีศึก
เสมอน้ำเงินนะครับ หมดยกสามเสมอน้ำเงินนะครับ
ทีมงานตึกเศษครับตอนนี้ ฝั่งผู้ช่วยน้อยครับ รวบรวมมาได้สี่หมื่นกับสี่พัน
หมดยกสามราคาเสมอน้ำเงินนะครับ
ผู้ช่วยน้อยมาได้สี่หมื่นกับสี่พันครับ แจ้งถึงทีมงานปลุกเสกอ้าวรับทราบนะครับต่อจากคู่ จอมโหดนะครับ ต่อจากคู่จอมโหดก็จะเป็นคู่พิเศษ แล้วก็จะเข้าสู่คู่พิธีเปิดนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก นายสนามมวยเทศบาลการแสนชัยครับพิธีกรกิติศักดิ์พิชัยของเยี่ยมนำเลยครับ จะขึ้นไปทำหน้าที่บนเวทีนะครับแล้วก็จะ เชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับรายชื่อผู้ให้การสนับสนุนก็คงจะ เห็นหน้าค่าตากันบนเวทีนะครับ
สาวเสื้อดำนี่คือเพชรกัญญาสอพองทองครับ
ผู้ ต่อจากกองหกนะครับจะเป็นผู้ช่วยน้อยกับปลุกเสกครับ มาดูยกสี่ครับ แต่กุหลาบเข็มเพชรโพไซครับ
มีเสมอแดงมีเสมอน้ำเงินนะครับ
น้ำเงินนี่น้องไม้สองพวงทองหรือว่าน้องไม้เพชรประกายจันทร์ครับวันนี้มีเพชรกัญญาครับ นักชกรุ่นพี่ครับมาลุ้นมาเชียร์ครับทางฝั่งของน้ำเงิน ยกสี่ครับ แต่กุหลาบเข็มนะครับนี่นักชกปฏิหารย์ครับ อยู่ยกสี่ครับ ยกสี่ยกสี่ โอ้โหมันเกินคำบรรยายครับมวยหญิงคู่นี้มันเกินคำบรรยายครับ โอ้ หาดูยากครับ คู่เอกระดับประเทศแบบ
น้ำเงินกำลังจะเร่งแซงนะครับน้ำเงินกำลังจะเร่งแซงแล้ว
เอกหญิงระดับประเทศครับ
ราคาไปสี่ห้าหนึ่งแล้วครับ
เอาละครับน้องไม้ครับน้องไม้ครับ แดงกุหลาบเข็มน้ำเงินน้องไม้ครับ
น้ำเงินกำลังจะแซงครับ
ล็อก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 แล้วก็แทงครับ โอ้โหกุหลาบเข็มเป็นแทงสู้ครับ เอ้าน้องไม้เอาเอากุหลาบเข็มน้องไม้น้องโอ้โห ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศนี่ต้องยอมรับเลยครับ ดูแล้วแฟนมวยมีความสุข ได้เชียร์ได้ลุ้นมีความสุขเลยครับ เอาแล้วครับ น้องไม้ทะเลาะ น้องไม้ ดูครับ แต่นี่กุหลาบเข็มนะครับน้ำมันดูน้องไม้ ยกสี่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณ ทีมงานเฮียพาครับ พาวินีป้ายโฆษณาครับก็ยกที่สี่ครับ
หมดยกที่สี่ครับน้ำเงินต่อสองฝ่ามือนะครับ
บรรยากาศ บรรยากาศที่
หมดยกสี่น้ำเงินต่อสองฝ่ามือนะครับสิบหนึ่งนะครับสิบหนึ่งนะครับ
อาคารโดมอเนกประสงค์นะครับ ที่จัดตั้งโดยองค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วนะครับท่าน
ก็ยกสี่ยกเดียวครับ
คุณศักดิ์กนิดาพรคณะผู้บริหารครับ
ฉายครับฉายยกสี่ครับ
ที่ร่วมกับผู้นำท้องที่ครับ สร้างอาคารอเนกประสงค์นะครับให้กับพี่น้องชาว
ก็ตอนนี้น้ำเงินต่อสิบนะครับน้ำเงินต่อสิบ
บ้านแสนกลางแล้วก็พี่น้องชาวตำบลพระแก้วได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ คู่ต่อไปนะครับจอมโหดครับยกสามเก้า จะเจอกับไอ้แดงสุเสียสงลงตัวที่สองพัน หลังจากนั้น ผู้ช่วยน้อยกอชัยสงครามกับปลุกเสก สองพันยี่สิบนะครับทางด้านของ ผู้ช่วยน้อยมาแล้วสี่หมื่นกับสี่พันนะครับ แม่คู่นี้ครับ อาจารย์เก๋ไก่ครับ ถ้าคาใจยกยอดไปต่อที่วัดหลวงปู่เชียงครับสามสิบสิงหา ยกสุดท้ายครับ กุหลาบเข็มเพชรโพไซแดงครับ น้องปลายเพชรประกายจันทร์ น้องปลายสองพวงทองน้ำเงินครับ
ยกห้าครับยกห้าครับ
การเจอในสุวรรณ ดูครับ จังหวะวางแข้งครับกุหลาบเข็ม ยกสุดท้ายครับ มันสุดๆครับคู่นี้ครับมันเกินคำบรรยายครับคู่เอกอีกคู่นี้ครับ เอายกสุดท้ายครับสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น เอาเลยครับ นี่คือศึก ดาวรุ่งเทศบาลกลางแสนไทยนักสัญจรครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมครับ ต้องบันทึกไว้อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของ ตำบลพระแก้วนะครับ คู่เอกอีกครับคู่ที่สองหมื่นครับ จบแบบไหนจบยังไงครับ เอาแล้วครับหมดยก สุดท้ายเลยครับ โอ้ ไปที่มุมน้ำเงินนะครับทางด้านของน้องไม้น้องไม้อย่าเพิ่งลงนะครับน้องไม้อย่าเพิ่งลงนะครับโอกาสนี้เป็นเชิญผู้อำนวยการบัวย้อยกันนิ